ชอบก็ดู ไม่ชอบก็ปิดไป ตอนถ่ายนี่มันยาวเนาะ คลิปมันยาว มันเมิน ผมก็เลยต้องใช้วิธีแบบ ตัดบางช่วงออก หรือ เร่งบางช่วงให้มันเร็วขึ้น ขนาดว่าคลิปสั้นลงแล้วคนบางคน เขาก็ยังดูบ่จบนะ สวัสดีครับ คลิปนี้ มาชวนกินแมงทอด มาชวนกินเล่นๆเนาะ บ่ได้กินจริงจังนะ กินเล่นๆ คลิปนี้กินเล่นๆ มีปูทอด ดักแด้ ตั๊กแตน แล้วก็จิกกุ่ง ภาษาไทยเปิ้นฮ้องอะหยังนี่ นึกบ่ออกพอ จิ้งหรีด จิ้งหรีดใหญ่ จิ้งหรีดขาวบ่ บ่ฮู้อะ ถ้าอีสานเปิ้นก็ฮ้องจิโปมเนาะ ตางเหนือก็ฮ้องจิกกุ่ง จิ้มปูก่อน คลิปนี้ถ้าใผจะว่ากินละเมียดละไมก็จ้างเต๊อะ มันทอดจ๋นกรอบ กินเร็วบ่ได้หรอก เดี๋ยวมันแตงปาก ติดคอเนี่ย โอ้ ยุ่งเลยนะ กินกำนักบ่ได้ กำตั๋วเอา ไหมนี่กินกำหยุมได้อยู่นี่ ซื้อมาจากร้าน มันยังบ่ค่อยกรอบเต้าใด เลยเอามาอบรอบนึ่ง โอ้ กรอบได้ตี้ เหมาะ แห้ง กินน้ำ วันนี้เฮาก็มากิน อู้ไปกินไปเนาะ กินสบายๆ ชิวๆ เอี้ย ตั๊กแตนนี่ลำนะ แต่ปูนี่รสชาติแปลกๆ มันก็มีกลิ่นปูอะเนาะ มันบ่เหมือนแมงทอด โอ้จิกกุงนี่ของดีเลยนี่ ล้ำแต่อ่ะ ผมได้เอาจ้อนมาตักผมได้อ่ะ ค่อยๆยิบเอา ขึ้นมานั่งกินบนห้องทำงาน ต้องมาลบกิน กินกินตั้งนอกมัน เสียงมันดัง ต้องมาลบกินในห้องทำงานเอาเงียบดิ ผมจะว่าจะได้อายคนเขิน แค่อยู่หน้ากล้องนี่ก็เขินป๊อแล้วนะ <laughs> ถ้ามีคนถ้าเขากินแล้วมันมีคนหนังพลอยอ่ะ ต่อหน้าต่อตาอ่ะเขินยิ่งเขิน ปกติยิ่งอู้ผมออกเลยอ่ะ หมดเนี่ย จิกกุงอ่ะล้ำสุดละ ลองลงมากับตั๊กแตน แล้วก็ไหมทอด แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น ปู ปูผมใครจะได้ แต่ก็สำหรับคนที่ชอบก็อาจจะล้ำอยู่อะ ถ้าจิ้มน้ำจิ้มเนาะ จิ้มน้ำจิ้มไก่อ่ะอาจจะล้ำอยู่ น้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ ปูทอดนะ อาจจะล้ำอยู่ อันนี้โรยพริกไทยอย่างเดียวโรยพริกไทยแล้วก็ ฉีดเนี่ยเป็นห่ออย่างเงี้ย ซีอิ๊วอีก กำลังจะอั้นกันที่เขาฉีดขายกันนะ นั่งอยู่หน้ากล้อง อู้คนเดียวเหมือนผีบ้าเหมือนกันนะ กินไปก็อู้ไปอู้อยู่คนเดียวนะ พอละมดถาดนี่ จะใช้เวลากี่นาที ซื้อมาหมดนี่ก็สองร้อย แต่ขอมีคนละครึ่งให้ใจเขาก็ใจคนละครึ่ง ได้มาจากงานวัดทำแล้วครับนี่ ไปงานวัดมาทำแล้วไปกวน สอบงานวัดเหมือนเหมือนมิเตีย ก็ปีแล้วผมได้เอางานวัดแล้วปีแล้วงานวัดมีเหรอ ปีแล้วมีงานวัดพอปีนี้มีงานวัดปุ๊บตะลอน ไปแต่งานวัด ก็กินไหมทอดนี่มัน แห้งเนาะติดคอ มันก็จะอิ่มน้ำเหมือนกันไงนี่ ปักแก้ม ขาแข็ง ใจ๊หม้อทอดไร้น้ำมัน ทอดมาเพราะว่า ขากรอบกรุบๆเลยอะ ก็ก่อยๆกิน กินแฮะกินเร็วมันได้ กินกำนักกำได้ เดี๋ยวมันปักเหงือก ไหลลงนะ โกยขึ้นมา วันนี้ก็ถือว่า เขามานั่งเสวนากันเนาะ เออแมงทอดสองร้อยเนี่ยมันจะน้อยๆนะ นักเหมือนกันนะนี่ ตอนซื้อเขาตักใส่ถุงน้อยๆน้อยๆน้อยๆนึกว่า นึกว่ามันจะได้น้อย ไปไปมาๆพอมาเทรวมกันเขาได้เป็นถาดเนาะ นักก่อน ธรรมดาเลยอะ เอาที่คอ แปลกเนาะคนอื่นอะเวลาเขาเนี่ยอย่างกินเนี่ย กินทำคลิปกินเนี่ยกินดีกินล้ำได้นะ แต่เวลาพอเขามากิน พอร้องเนี่ยคลิปกินพอแล้วมันกินแบบ มันจะกินแบบชิวๆอย่างเงี้ย มันได้กินแบบสบายๆเหมือนที่เขากินอยู่บ้านเนี่ย กินจะอันอะแบบยัดเอายัดเอาให้คนเขาสนใจเข้ามาดูว่าเฮ้ย กินล่างกินผ่านกินเหมือนปอบลงเนี่ย ถ้ากินมุมม้ามจะนั่นมัน เสียรสชาติเหรอ มันเลยเหมือนทรมานตัวเองจะได้หมด ก็เลยว่าจะเปลี่ยนแนว แล้วก็ต้องลองดูผลตอบรับ ว่าถ้าผ่านไปหนึ่งปีเนี่ย คลิปกินที่เขาแยะๆไปเนี่ย มันจะได้สักกี่วิว จะถึง หนึ่งพัน วิวก็ก็จะถึง หนึ่งหมื่น วิว ห้ามถึงก็คง จบเฮ ต้องไปซ่อนอย่างอื่นละ อันนี้เขากลับมาอู้กันตามภาษาแบบคนรู้จักภาษาเพื่อนฝูงกันเนาะ คนที่ดูอยู่ก็ เป็นเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นแหละคนรู้จักกันนี่แหละ ก็คิดว่า คนอื่นเขาคงเข้ามาดูหรอก คนที่จะดูก็คงคนรู้จักกันนี่แหละ แต่ถ้ามีคนอื่นเข้ามาดูก็ จื่อเฟรมนะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ทุกๆการเข้ามาดู ทุกๆการกดไลค์ ทุกๆการติดตาม ทุกอย่างคือกำลังใจหมดนะครับ เวลาผมเห็นว่า มียอดคนดูเพิ่มขึ้นมา หนึ่งข้าง สองข้าง สามข้าง ผมก็ดีใจละ หรือว่าถ้ามีคนกดติดตามอะเพิ่มมาวันละคน สองคน ผมก็รู้สึกดี รู้สึกแบบเฮ้ยมีกำลังใจจะเนี่ยต่อ คอมเมนต์ได้นะครับ ต้องกินน้ำตามเป็นระยะระยะ บ่ไหวคอแห้ง ของทอดแมงทอดนี่ติดคอเหลือเกิน อู้ไปกินไปผมก็ไม่คิดว่าจะมีใครอยากพอหรอกนะ แต่อย่างน้อยๆมันก็ต้องมีคนแบบ หลงเข้ามาดูผมแหละ ถือว่าเขาได้ทำความรู้จักกันแล้วนะครับเนาะ โอ้ กินมาจัดเหมือน ลดลงไปเกึ่งเดียว มันฉีดซอสทั่วฉีดซีอิ๊วนะฉีดมันนักลำไปอ่ะ ฉีดมานักจนเค็มหมดอ่ะ ตอนท้ายนี่มันยาวเนาะ คลิปมันยาวมันเหมือน ผมก็เลยต้องใช้วิธีแบบ ตัดบางช่วงออก หรือ เร่งบางช่วงให้มันเร็วขึ้น บางคนอาจจะไม่ชอบแบบนี้นะครับแต่ผมคิดว่า ดูยาวๆแล้วมันเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินผมเลยแบบ ย่อให้มันสั้นลง เอาช่วงที่กำลังเกี้ยวอยู่อะให้มันไหลไปเร็วๆหน่อย คลิปมันก็สั้นลงนะครับ ขนาดว่าคลิปสั้นลงแล้วคนบางคน เขาก็ยังดูผมจบนะ ดูน้อยเดียว อาจจะเป็นเพราะเขาผมชอบขี้หน้าผมก็ หรือว่าการการกินผมมันยังแบบ ยังมุมม้ามมากป๊อเตือเอีย มันยังน่าสนใจ ก็ยังว่าแล้วเนาะ คนเขาก็ต้องเลือกดูอย่างที่เขาอยากดู อย่างที่เขาก็จะได้ ถูกจริต อย่างที่ถูกจริตกับเขา เขาก็จะอยากดูแบบนั้นมากกว่า ผมพยายามลอง ทำคลิปตามคนอื่นแล้วนะ ตามไม่ได้ เอาเป็นว่าเขาก็เป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละเนาะ ใครมันชอบเขาก็คงไปบังคับใจใครมันได้หรอก ชอบก็ดู ชอบก็ปิดไป บังคับใครมันได้ กินจะน้ำ กินน้ำมดจะเป็นแก้วละ กินนี่แล้วมันคอแห้งอะ มันแห้งขนาดแล้ว แต่ล้ำนะ เจอที่ไหนก็ซื้อกินตลอดนะ ตั๊กแตนทอดนี่นะ เป็นว่าแมลงนี่เป็นอาหารแห่งโลกอนาคต โปรตีนสูง เพาะพันธุ์ง่าย แล้วก็สูญพันธุ์นี่ยาก แมลงนี่นะ หมูไก่อาจจะสูญพันธุ์ก่อน ในอนาคตแห่งกี่ปีมั่ว สุดท้ายก็ คนเฮาเนี่ยก็ต้องกินแมลง กินแมลงแทนเนื้อสัตว์อื่นๆ โปรตีนสูง ประโยชน์สูง หันเขาว่ามีประโยชน์นักกว่าเนื้อหมูเนื้อไก่ก่อนนะครับ ใครกลัวแมงนี่ในอนาคตอาจจะลำบากเนาะ แต่ก็ยังว่าอนาคตจะเมินกว่าจะมาถึง <laughs> ดีมดีตายก่อน ก่อนที่ อาหารจะหมดโลก ใครกินได้ก็กิน ใครกินได้ก็ มันต้องกินเนาะ บางคนก็กลัวนะแมงนี่นะ ใครเห็นก็กลัวแล้ว มันต้องไปอู้ถึงว่าเรื่องกินแล้ว อย่างผมเนี่ย แมงจีซ้อนนี่ผมก็ไม่กินนะ แมงจีซ้อนบ่กิน แมงอย่างแฮมนี่ นึกจืมออก แต่มันก็มีแมงหลายอย่างที่ผมบ่กิน คลิปนี้ผมถ่ายเล่นๆนะนี่ ตอนแรกไปซื้อมา ก็คิดว่า เอามาไว้กิน กินเล่นนี่แหละ แต่พอเอามาเทรวมกันแล้วปั๊บกลายว่ามันหนัก ก็เลย เอามาถ่ายคลิป หาเล่นๆไว้นะ ผมได้ตั้งใจถ่าย คลิปนี้ก็เลยกูหนักไปหน่อย ผมว่ามันก็เป็นผลพลอยได้นะ เนี่ยคลิปเนี่ย มีลูกมีหลานมีญาติพี่น้อง วันหน้าถ้าเฮาบ่อยู่แล้ว เขาก็ได้มาย้อนดูคลิป เวลามีคนคิดถึงเฮา เขาจะได้มาย้อนดูคลิปเฮาได้เองไง ถ่ายแล้วก็เอาลงลง YouTube ไป อย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นผลงานที่เฮาได้เยียะไว้ การทำคลิปนี้จะรุ่งหรือว่าบ่รุ่งผมก็บ่ฮู้หรอก แต่อย่างน้อยๆ เฮาได้ลองทำแล้ว เกิดมาทั้งที เฮาก็ได้ลองทำในสิ่งที่เฮาอยากจะทำ มันก็บ่เสียดายแล้วเนาะ เพราะว่า เฮาได้ลองทำแล้วอะ มันก็บ่เสียชาติเกิดแล้วอะ เฮาได้ฮู้แล้วอะ สิ่งที่เฮาเยียะมันจะดีหรือว่าบ่ดีอะ มันจะรุ่งหรือว่าบ่รุ่ง เฮาก็ฮู้แล้ว ยังดีกว่าแบบ นั่งคิดนอนคิด คิดจะอั้นคิดจะอี้แล้ว บ่ได้ลงมือเยียะหยังสักอย่าง ถ้าจั่นก็เป็นความคิดที่เปล่าประโยชน์ เฮาคิดอยากจะเยียะหยัง เฮาต้องฮีบเยียะ เยียะตั้งแต่ตอนที่เฮายังมีชีวิตอยู่ โอ้ย หล่น คนเฮาเดี๋ยวนี้จะตายวันใดก็บ่ฮู้นะ อยากแอ่วไหน ถ้าไปได้ก็ไป เพราะถ้าเกิดแก่ตัวมาอย่าแข้งขามีแฮงแล้ว กำนี้จะไปไหนก็ไปบ่ได้แล้วครับ แม่นก่อ ไปไหนบ่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนที่ยังมีแฮง ตอนที่ยังแบบไปไหนมาไหนได้ ไป ไปเลย ออกไปแอ่ว ไปเปิดหูเปิดตา แก่ตัวมาจะได้บ่ต้องมานั่งเสียดาย ให้มีความฝัน ฝันว่าอยากเยียะหยัง ถ้าเป็นสิ่งที่มันบ่ผิดกฎหมาย บ่ผิดกฎอะหยังสักนั้น เป็นสิ่งที่ดี ลงมือทำเลยครับ อย่างผมอะ มีอะหยังที่อยากเยียะหลายอย่างเลย แต่ก็ได้แค่รอเวลา รอเวลา รอไป รอมา รอจนตอนนี้แก่ละ สี่สิบละ รอมาจนอายุสี่สิบ กว่าจะมาคิดได้ว่าเฮ้ย หลายอย่างมันสายเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้น ตอนนี้มันยากอย่างใดเขา เขาก็ยาก ยากไปเลย อย่างผมอยากทำ YouTube เนี่ย อยากยากมาเป็นสิบปีแล้วนะ ตั้งแต่แบบสมัย YouTube มาใหม่ๆอ่ะ อยากเนี่ย คิดอยากจะยากนั่นยากนี่ แต่สุดท้ายก็ลงมือทำสักที พอผมลงมือทำ สุดท้ายแก่ตัวมา มันก็เป็นแบบเนี้ย จ้า เขาเรียกว่าจะได้ ออกตัวจ้ากว่าคนอื่น ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไปวันๆ มีความฝันแต่ไม่ยอมตามความฝัน ปล่อยความฝันมันหลุด หลุดแล้วก็ลอยไป ลอยหายไป โอ้ คลิปนี้ถ่ายมายาวนะนี่ ถือว่าเฮามานั่งอู้กั๋นเนาะ เปิดใจ๋อู้กั๋นอย่างกับเปื้อนกับฝูงอี้นะ ผม ผมเป็นคนลำปาง อู้เหนือ คิดว่าคลิปนี้เนี่ยเล่นๆก็คงมีแต่เปื้อนแต่ฝูงอ่ะเข้ามาดู ตั้งหลังนี่มันหกหน่อยเด้อ มันเป็นห้องทำงาน ตั้งหลังนี่เก็บของทำงานเต็มเลย โอ้ มีจิ้งหรีดทองดำ ทองดำไข่เต็มต้องเลยเนี่ยนี่ ไข่แน่นๆแล้ว แต่ก่อนนึกถึงแต่ก่อนตอนเป็นละอ่อนนะ กำเสียมแหอัน เดินรอบบ้าน ซอคุดยี่กุง คุดแล้วมาทอดกิน แล้วแต่ก่อนมันอุดมสมบูรณ์นะ รอบรอบบ้านผมนะ ที่บ้านนอกอะ บ้านที่ลำปาง คุดข้างหนึ่งก็ได้สิบกว่าตัวอ่ะ กินได้เป็นคาบ เดี๋ยวนี้กลับไป แม้แต่หูกับหันที่กรุง หันหู ก็สูญพันธุ์ไปหมดแล้วกะ หมูนี่มีกับจี้กุง จี้กุงเลี้ยง มันเหมือนจี้กุงธรรมชาติ จี้กุงเรื่อง เนื้อมันเหมือนแน่น แต่จี้กุงธรรมชาติอะเนื้อแน่น มันจะล้ำกว่า เพราะจี้กุงพวกนี้มันกินอาหาร อาหารเลี้ยงเนาะ จี้กุงธรรมชาติมันก็กินของตามธรรมชาติ ผมว่าจี้กุงธรรมชาติอร่อยกว่า ล้ำกว่านักแล้ว หมดละแมง เหลือแต่ขา ยังก็ขาแมงสาบนี่ เหลือแต่ขา แล้วก็เหลือปู ปูผมค่อยล้ำ ให้กำแน่ละ มันมาล้ำสำหรับผม แต่มันอาจจะล้ำสำหรับคนอื่นก็ได้ รสชาติผมค่อยจะได้ปูนะ สู้แมงทอดได้ พอละ เหลือ สี่ห้าตัว กับขาแมง อิ่มเหมือนกันนะนี่ กินแค่แมงทอดนี่นะ อิ่มไปเป็นคาบเลยอะ อิ่มไปเป็นมื้อ ใครดูมาถึงตอนนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ